เอาอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมต้องขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับ
ทำไมอะครับ ถอดทำไมอะ
วันนี้มันจะพูดไม่รู้เรื่องครับผม
อ๋อ นึกว่าถอดนี่จะให้เห็นหน้าอันหล่อเหลา
โอ้นั่นไม่มีหล่อแล้วครับสภาพนี้โอเค มาครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถ Xpander GT สีขาวมุกที่เตรียมจะส่งมอบในวันนี้นะครับก็ลูกค้าได้มานั่งรอแล้ว
อ่าฮะ
ที่ห้องรับรองนะครับก็ขออนุญาตเขามารีวิวแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมพาชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะแต่งเต็มขนาดไหนมาเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Xpander GT สีขาวมุกนะครับผมใส่ชุดปอร์ตสปอร์ตใส่ชุดแต่ง <laughs>
รีบรีบ
ใส่ชุดแต่ง Sport VIP นะครับผมแต่งเต็มดูหรู ดูหรูหรานะครับแล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนี่อันดับแรกเลยต้องขออนุญาตแนะนำนะครับลูกค้าได้เปลี่ยนไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบLED
อวดอ่ะ
นะครับเป็นแสงสีขาวนะครับ
มินิเลน
หรือว่าเรียกว่า mini lens นั่นเองนะครับผมมันจะมีโคมโปรเจคเตอร์นิดๆนะครับเป็นลูกแก้วนะครับ
ฮะประโยชน์นี่ที่เปลี่ยนมานี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
หนึ่งเลยครับทำให้ผู้ขับขี่มองเห็นวิสัยทัศน์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอ้
มองเห็นถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมี โคมแก้วเขาเรียกอะไรนะ
โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์เล็กๆนะครับเป็นมินินั่นแหละเพื่อบีบแสงนะครับที่มันฟุ้งออกนะครับให้แบบมาอยู่ในทางนะครับเพื่อไม่ให้คันข้างหน้าขับ เพื่อไม่ให้คันข้างหน้าเขา แยงตา
โอ้เหมือนจะไม่ตื่น
เพื่อไม่ให้แยงตาคันข้างหน้า เช้าๆจะเป็นแบบนี้
โอเคไปต่อเลยครับ
โอเคนะครับก็ไฟหน้าได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นแบบ LED นะครับก็เห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าพอเราเปลี่ยนแค่ไฟหน้านะครับนี่มันจะคุมโทนเป็นสีขาวนะครับผมไฟหน้าเป็นสีขาว LED สีขาวนะครับแล้วก็ไฟหรี่ Crystal Light LED ของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ก็จะดูคลีนนั่นเอง เดี๋ยวผมพาชมกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับสำหรับคันนี้อุปกรณ์ที่ได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปคือนี่เลยครับคิ้วกันสาดนะครับแล้วก็เบ้ามือจับกันรอยนั่นเองนะครับผม ทั้ง
ประโยชน์ของเบ้ามือนี่อะไรครับ
กันรอยครับกันรอยเล็บนี่แหละครับผม นั่นแหละก็เพิ่มทั้งให้ทั้งความสวยนะครับแล้วก็ประโยชน์ของเขาก็กันรอยเล็บด้วยนั่นเอง
นะฮะก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะเข้ากับตัวมือจับพอดีนะครับ
ใช่ครับเข้าพอดีเป๊ะๆเลยเหมือนนี้
นี่
ไว้พุทธพุทธพุทธเฮ้ย
ไวพืชพิตพัฒน์
แล้วก็ด้านข้างของรุ่น GT นะครับก็จะมีสเกิร์ตนะครับผมที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปแล้วเคยมีลูกค้าหลายท่านถามว่าติดบันไดข้างได้ไหมถ้าจะติดตั้งบันไดข้างในรุ่น GT นะครับเราก็ต้องเอาสเกิร์ตออกนะครับผมนั่นแหละ
อืม ใน JMC นี่เราเคยติดไหม
เราเคยติดตั้งบันไดข้างในรุ่น GT อยู่คันหนึ่งครับแต่ว่าคันนั้นไม่ได้ใส่สเกิร์ตลูกค้าเลือกเป็นบันไดข้างนั่นเอง
แล้ว
อะไรก็มันเลยจะติดตั้งได้
โอเค จัดไป
นะครับเดี๋ยวผม
ก็สำหรับใครที่สนใจนะเรามีตัวอย่างแล้วแต่เป็นตัวอย่างที่ไม่มีชุดแต่งแต่มีบันไดข้าง
ใช่ถูกต้องครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับต่อมาที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับของรุ่น ของชุดแต่ง Sport VIP นะครับก็เช่นเคยเราจะมีคลิปสีแดงให้อย่างนี้นะครับยิงยาวไปยันนู่นเลยครับผมบางปะกง
ไปไกล ไปอีกหน่อยอันนี้นี่ผมไปไหนแล้วชลบุรียัง
<laughs> นะครับผม กลับมาก่อนครับกลับมาก่อนครับ นะครับก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้ายนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด4จุดนะครับผมนี่ยิงมุมข้างด้วยนะครับ
นี่
เผื่อบางทีเราจะเบียดเสาว่าปั๊ดปั๊ดปั๊ดอย่างนี้เราก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานั่นเอง
คือถ้าเราตั้งใจจะเบียดเนี่ยมันก็จะร้องฮะเซ็นเซอร์ก็จะร้องว่าพ่ออย่าเบียด
เราแอดแอดแอด อันนี้นะครับส่วนภายในของตัวรถคันนี้ ก็จะ มีผ้ายางเข้าลูกกระดุม 6D แบบนี้นะครับนี่
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
ปูยันข้างหลังเลยครับเปิดไฟ เห็นไหมครับ
อ๋อไม่เห็นเลยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว พี่หาแสงให้
โอเคนะครับ
โอเค
ก็จะมีเราจะติดตั้งผ้ายางเข้าลูกกระดุม 6D นะครับส่วนคันนี้จะเป็นดำขอบดำนะครับเน้นคุมโทนสีขาวดำ
เมื่อกี้ผมเห็นข้างหลังนี่พับได้คือพับได้กี่ step เนี่ยโชว์หน่อยฮะ
โอ้โหจะพูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยซะหน่อยเถอะ
เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ครับผมพับเรียบแบบนี้นะครับ ติดของนิดนึง
พับเรียบไปอย่างนี้ก็คือนอนได้
ครับผมก็น้องๆหนูๆสามารถขึ้นไปนอนได้สามารถปูนอนได้นะครับ ปูเสือนอน3คน
ปูอะไรมีหกขา
ปูเสือนอน3คน นี่นะครับก็ถ้าพับทั้งหมดนะครับก็จะเรียบมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาเสือปูนอนตรงนี้
<laughs> แต่ละอย่าง
ส่วนอันนี้นะครับผมเป็นหน้าจอกลางขนาด 14 นิ้วนะครับพร้อมระบบ Smooth and Slide นั่นเองนะครับเพียงแค่เรากดปุ๊บคะแนนมันก็จะค่อยๆ
ครับ ปิ๊บออกมา
slow motion มา <laughs> อ่าฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีไฟเขาเรียกว่าไฟเก๋ง
ไหนครับโชว์หน่อยครับ
นะครับผม มันต้องกดเปิดไฟก่อนครับผม
อ๋อต้องเปิดรถโอเค
ใช่ใช่
โชว์ไม่ได้
นะแต่มันมีแสงสีขาวครับผม
ฮะ
โม้ไว้ก่อน โอเค
นั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไร
นั่นจอกลางนั่นจอกลาง อ่ะครับเดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะครับก็จะมีจอหน้าขนาด 9 นิ้วนะครับสเปคแรม2 ROM 32 นะครับพร้อมกล้องหน้ารถขนาด
อื้อหือ
แบบแปะนะครับที่แอบไว้อยู่ตรงนี้นะครับผม และที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้มีไอเทมใหม่มาด้วยนะครับผมตรงนี้
อะไรอะครับผม
อันนี้คือที่พักแขนนะครับของ Xpander นั่นเองนะครับอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวขอไปดูสักหน่อย
ครับ สำหรับประโยชน์ของที่พักแขนนี้นะครับก็ไว้เวลาที่เรานั่งนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
โชว์ซะหน่อย
เวลาเรานั่งครับนี่เราก็จะพักแขนอย่างนี้ครับก็ ทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์นะครับแล้วก็ผ่อนคลายในการขับขี่ด้วยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ประโยชน์ของเขายังไม่ใช่แค่นี้ครับผม นี่ตรงช่องนี้ครับสามารถใส่กระดาษทิชชู่ได้นะครับ
ก็คือ
นี่แล้วก็ดึงจุ๊กจุ๊กจุ๊กอย่างนี้ได้เลย
เวลาใช้งานจะง่ายขึ้น
ใช่นี่ครับกระดาษทิชชู่ใส่ปุ๊บนะครับแล้วเราก็ดึงจุ๊บจุ๊บอย่างนี้
เสียงดึงนี่แปลกๆนะ
ครับผมแล้วก็คันนี้นะครับจะมี USB Quick Charge ด้วยนั่นเองครับอยู่ตรงด้านนี้
ติดตั้งมาเรียบร้อย
ครบเครื่องเรื่องต้มยำนะครับ
<laughs> นี่รถใช่ไหมครับ
หิวครับผม <laughs> เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้ารถ Xpander GT สีขาวคันนี้นะครับ บอกเลยว่าดูดีทั้งอยู่ด้านบนครับคนอยู่ด้านบนดูดีทั้งภายนอกและภายในเลยใช่ไหมครับแล้วก็มีฟังก์ชันดีๆเทพๆอีกมากมายที่เราได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับผม
โอ้ยต้องเก๊กหน้าเลยครับ
หล่อ <laughs> หมั่นไส้ตากล้องเดินชน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวส่งมอบรถคันนี้ก่อนละกันนะครับพอดีลูกค้านั่งรออยู่แล้วแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเต้นอีก โอ้โหคนนี้เอวพิ้วจริงๆ